ช้างวันนี้ คุณน่าโอ้ยทางด้านฟ้าลูกฟ้าวันนี้มีนักเตะต่างชาติ โอ้โหผมลืมดูหน้าเมื่อกี้อุ้ยฝรั่ง วอเตอร์ อ่านว่าอะไรอโอ้ฝรั่งให้เขียนภาษาไทยกูก็อ่านยากเลย เบียร์เทลอะไรนี่ตรงกลางชื่อตามว่าออโต้ออโต้หรือออโต้ ออโต้วอเตอร์ออโต้เบียร์เทลนี่มีชื่อไทยไหมครับ ชื่อไทยมีชื่อไทยไหมไม่มีครับลูกครึ่งอะไรครับ ลูกครึ่งเยอรมันนี่ครับมาแล้วรับรังนิก ส่งตัวแทนมาวันนี้ เจอเก็ตพร้อมส่งตัวแทนมาครับฟ้าลูกฟ้าอู้ได้สร้างสีสันแล้ว แม่ นึกว่าจะมีแต่แซมมี่ครับ วอเตอร์ก็มา วอเตอร์สามสิบสองแล้ว เจ๋วเลยเจ๋วเลยชอบเลยฟ้าลูกแบบนี้สวยงามมาสร้างสีสันมาสนุกกับฟุตบอล พี่น้องสามสิบคนเราครับ ขอยกยาวมาที่ วานิชนี่นะครับวานิชออกมาที่ณัฐพงศ์ ณัฐพงศ์ใส่ขวาลูกนี้โอ้โห กดไม่ลง มาดูที่พรชิตครับ พรชิตโอ้โห ตั้งใจเหลือเกินครับนัดนี้ครับสีภรรยาไม่มาด้วยอยากได้ เอ วี พี ไปฝากเหลือเกินครับยังไม่ได้ จบได้จบเลยมึงบอกเมียมึงบอกหรือใคร ไก่ล่า แต่ครับไก่ล่าลูกนี้ไม่ได้ครับโดนบีบไว้ แต่โอ้โหลูกนี้ผู้สิว่าซัดที่บอลนะครับ บอลทุกคนเนี่ยเลยครับนี่เรียงแบบนี้ผู้สิบอกว่าทำฟ้าไม่ได้แล้วครับ ดูครับจังหวะนี้ ยัดมาติดทางด้านถามกร อาจารย์เอฟครับพิทยาดูครับอาจารย์เอฟโอ้โห ได้มาทุกรายการเลยเหลือสามสิบโครับ เอ็ม วี พี บอลอยู่ที่พรชิตครับยกยาวมาได้ลูกแม่นด้วยแม่นด้วยโอ้โหเคลียร์ไม่ได้ ไปเล่นผู้เล่นหมายเลข อ่านี่เป็นอาทิตย์หรือเปล่า ถามกรครับ ถามกรออกขวามาที่ จับปุ้ยใส่ไปเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เรียบร้อยเลยครับดอกนี้ครับโอ้โห ที่ผู้สามตัวมาที่โอ้โหเต็มข้อเลยครับผมมองจากมุมผู้บรรยายนะครับบอลไซด์โค้งๆออกก้อย มีคลิปไหม เก็บคลิปได้ไหมครับ อันตรายแล้วพี่น้องเก็บคลิปได้ด้วยครับ <laughs> ตัดคลิปมาครับเรียบร้อย โอ้โหซัดไซก้อยลูกนี้สวยจริงครับ แล้วสตั๊ดก็คู่ใหม่เหมือนเดิม ใส่ซัดไม่เคยซ้ำกันในทุกนัดเลยฮะ ปกรณ์มาแล้วปกรณ์เอียงเอียงยัดขวาลูกนี้เอาบ้างเอาบ้างยัง มาที่ ภานุพงศ์ครับเก่งไปคนนี้ไม่ค่อยเก่งแต่เก่งไปเสียถอนออกขวามาที่ เจ้า วีรพัฒน์ วีรพัฒน์ วีรพัฒน์เข้ามา โอ้ยต้นมันฟิวแล้ววะ ลำต้นทำไมเอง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 ฟินแท้ลำต้น ดีเจลำต้นทำไมคุณฟินแท้ น่าอิจฉาที่สุดในโลก มันเป็นอย่างไรอากาศตรงนั้นดีหรือไม่ อากาศตรงนั้นดีหรือไม่ลำต้น ไอเต่าก็ได้แค่ดมข้างๆไม่กล้าออกอาการมากครับอาจารย์เต่า เอกภพบุญญาไม่กล้าออกอาการเยอะ กลัวภาพหลุด ส่วนไอ้รอก็รอเข้าที่มืดอย่างเดียวครับตัวนี้ รอรอมา พระเอกหนังเอวีที่แสดงคู่กับม้าตัวเมียที่เก่งที่สุดในโลกครับ รอรอมา กลับสู่เกมครับตอนนี้วุฒิศักดิ์ใส่ขวาแล้วโอ้โห แต่วันนี้วุฒิศักดิ์แกได้สตาร์ทคู่ใหม่ๆแล้วแกสิงสตาร์ทจริงๆลูกนี้ที่มาอาแล้วครับตัดได้ มาอยู่ที่ครูไกรลาศ นี่ก็สุดยอดครับครูไกรลาศใส่ซ้ายแล้วก็หูเรายิงไกลมากครับครูไกรลาศ ผู้สินมองว่าอ้าวผู้สินว่าไม่โดนใครครับแม่ บอลยกด้านหลังได้ไหม ไม่ได้ครับ ผู้สินว่าไม่โดนครับเต็มเท้าเต็มข้อ เอาเลยเว้ยไก่โวยเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเว้ยได้ดูแล้วเว้ยแอลกอฮอล์ อันตรายแล้วไก่โวยเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วได้ดูแล้ว บอลยกมาด้านบน ผู้สินมองว่าเป็นลูกฟาวไหมไม่ฟาวครับให้เป็นลูกได้เปรียบไปเลย ออกมาที่เชบิลซิเซ่นี่แหละครับมาแล้วครับเชบิลซิเซ่สับสับสับแล้วก็ใส่ใส่ไหมยังไม่ใส่ออกขวามาไม่ได้ แฮนด์บอลผู้เสือโดนมือโดนมือโดนมือพลิกบอดี้เข้าสู่ลูกแฮนด์บอลร่างกายใหญ่ขึ้น เหมือนเดิมครับฟังเสียงสัญญาณนกหวีดกติกาเหล่านี้ยังคงมีอยู่ แม่ตอนนี้แฟนบอลเราดูแต่วอเตอร์เลยครับเมื่อไหร่จะลงนะ ตอนนี้ครับ ผู้เล่นที่เซ็นสัญญายืมมาใหม่ล่าสุดเลยครับวอเตอร์ เอาก้อน ผ่านแล้วครับทวีพัฒน์ ทวีพัฒน์ยกมาทวีพัฒน์จะออกขวาโอ้สวยเลยครับมาที่ภานุพงศ์ที่มาดอกนี้ภานุพงศ์อูใหญ่แข็งด้วย นี่ครับมวยไทยนักมวยไทยทีมชาติไทยภานุพงศ์ซัดจัด แข็งโป๊กตัวนี้มาเลยครับสายแหวกออกมาที่เตทองอุ่นใจเตทองอุ่นใจ เอนี่ครับอดีตกัปตันทีมสิบแปดปีรองแชมป์ประเทศไทยนะครับคนนี้เตทรอุ่นใจครับทุกวันนี้มาเป็นกัปตันอยู่ที่ที่สันแล้วครับเตทรไฟดูครับโอ้โหเซตบอลแม่ก็ไม่ได้ตอนนี้ที่นันพงษ์ใส่ขวาแล้วอุ้ยไม่ถึงกรอบครับไม่ได้ ขอแก้ไขจากกัปตันที่สายเป็นผู้จัดการนะครับเป็นผู้จัดการ พอตัดได้ครับตอนนี้สายแหวกแหวกแล้วแหวกแล้วแหวกแล้วได้ไหม ไม่ได้ครับมันสุดขาครับลูกนี้ไม่ดี อัตพงศ์อัตพงศ์เพียงนี้อู้ช้าช้าช้าเข้าช้าหนึ่งจังหวะครับฟาวแน่นอนฟาวเสร็จนี่ครับฟาวเสร็จโบกไม้โบกมือแสดงอาการถึงการ ความรู้สึกผิดครับแบบนี้น่ารักมากครับถ้าฟาวเสร็จแล้วมาตีหน้ายักษ์หน้าบานตีหน้าเอ็กเอ็กนี่ลูกแบบนี้น่าเกลียดนะ พอเสร็จขอโทษจบเลย บอลมาที่ คนนี้ใครบุญสมหรือวานเดี๋ยวผมเช็คก่อนคนนี้วานไม่ใช่บุญสมครับ ใช่ไหมบุญสมอยู่ตรงข้างนอกใจแล้วอู้เหมือนกันเด็กเก่ง บอลมาที่ทวีพัฒน์ ที่ถามกรถามว่าโอ้ย skill ดีถามกร นี่ครับไม่ผ่าน อยู่ที่ไกรลาดครับนี่ครับมีตัวตีบอลไกรลาด จอมเก่าครับก็มีไกรลาดนี่โห ส่วนมากไม่ค่อยใช้ไกรลาดครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่จองเลทสามสิบห้าสี่สิบ สามสิบห้าสี่สิบครับสามสิบห้าสามสี่สิบสามน่าจะเป็นตั้งแต่อีกหนึ่งทีมครับขอแค่แปดทีมเท่านั้น ดูครับให้พวกสามสิบนั่งดูเรากันบ้างครับ มาแล้วครับบานี้เข้าซ้ายกัดลูกนี้เซฟโอ้โหเปิดทิ้งโอ้ย โอ้ยซุปเปอร์แซฟเปิดที่หน้าลูกนี้เป็นลูกฟาวอุ้ยปวดที่เซฟได้ยังไงครับ บอลโดนตาข่ายด้านบนแล้วลูกนอนเลยครับนอนยาวเลยดอกนี้โอ้โห ผู้สินอาผู้สินเป็นลูกทุ่มของด้านฟ้ารุ่งฟาร์มแต่ว่าตอนนี้ดูผู้สาประตูก่อน นอนแล้วครับน่าจะง่วง วันนี้กรอบนี่เจ็บเหมือนกันนอนเหมือนกันง่วงเป็นคนที่สอง เจ้าอยู่เจ้าที่กู้ชีพกู้ภัยเราอยู่นะครับถ้าไม่ไหวส่งสัญญาณเลยนะครับมีการปฐมปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ ดูไหวไม่ไหวครับ ไหวอยู่แล้วครับวันนี้นี่ก็โอ้โห แข็งแรงยิ่งกว่าหินผาคนนี้ แล้วนี่ครับประกรณ์กับทางด้าน ภานุพงศ์หนึ่งไปเตะไม้เตะมือกันแล้วภาพแบบนี้สวยงามครับชอบมาก ในเกมฟุตบอลอะไรเกิดขึ้นได้ครับการปะทะต่างๆครับเพราะว่าฟุตบอลคือกีฬาปะทะ คือกีฬาลูกผู้ชายถ้าไม่อยากปะทะก็ไปตีแบดกับตีปิงปองนะครับ ดูครับเป็นลูก โอ้ยัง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 ไม่เจ็บโอ้ยังไม่หายเจ็บ คู่ต่อไปซุปเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับอินเตอร์เบสพบก๋วยจั๊บเจ๊ฟัง ก๊อปแก๊ปมาไหมครับวันนี้พี่ก๊อปแก๊ปผมบอกตากล้องไว้แล้ว ผมไม่ให้พลาดหรอกครับ <laughs> มาครับไหวครับนี่ครับคนนี้เรียกสปิริตแล้ว โอ้ผมพี่วานนี่ก็คือพี่ชายแท้ๆของศรีโรจน์ทองแล้วทุกคู่สุดยอดครับ โอ้โหหล่อเลยครับ โอ้โหวิชิตดอกนี้หล่อเลยครับซิลิซิเซ่ครับ ใช่เลยครับ โอ้สิ่งเหล่านี้คือผมผมเห็นที่ไรผมขนลุกทุกทีครับภาพแบบนี้ อาครับเอาสู่เกมเอาฟุตบอลว่ากันใหม่ ไก่ลาด ไก่ลาด โอ้แล้วก็เตะให้คืนเลยครับโอ้โห อุ้ยเอาใจไปเลยไป สุดสุดจังหวะแบบนี้สุดเลย ไกลลาดส่งสัญญาณครับไม่เป็นไรผมจะเตะคืนให้สุดยอดเลยครับ กลับสู่เกมครับเอาฟุตบอลว่ากันบอลอยู่ที่ไกลลาด ไกลลาดออกมาแล้วก็อาแล้วครับประกรณ์ตัดได้ประกรณ์อยู่ไหวโอ้โหแต่ว่าเตะทอนเก่าครับถึงว่าดอกลูกนี้เตะทอนมาแล้วเตะทอนโดนแซะไม่ดี หาจังหวะโอ้ยยังแย่งได้เตะทอนเตะทอนจะพลิกพลิกไม่ได้ บอลอยู่ที่วิชิตวิชิตได้มาโอ้โหดักไม่ได้ไกลลาดครับตอนนี้ทวีพัฒน์ทวีพัฒน์มีโอกาสเล่นงานไหมออกขวามาที่ อาจารย์เอ็มพัฒน์เป็นสุริยา บอลอยู่ที่เตียทอนอู้โดนบีบแล้วเตียทอนเคาะง่ายๆโอ้เสียแล้วโอ้เตียทอนหมดเกลี้ยงเลยครับวันนี้แบกมาทั้งเกม ยัดเท้าโอ้ยกดไม่ลงครับนันทพงศ์ โอ้โหกดไม่ลงครับ วุฒิศักดิ์ เคาะมาโอ้โหทางด้านพันพงษ์อ่านกินแล้วครับคือมาที่อาจารย์เอพัฒน์สุริยา ขวางมาที่ ฝั่งซ้าย บอลมาที่วานิช วานิชอีกตัวหนึ่งครับวานิชยัดมาไม่ดีเอาแต่ยังได้อยู่วานิชทันไหมทันด้วยโอ้ย พรทิพย์เซฟครับ ยังไงพรทิพย์เคลียร์จังหวะนี้ แล้วก็บอลอยู่ที่รัตพงศ์ เคลียร์มาด้านบนปกรณ์ เป็นจังหวะโฟโล่เลยครับแหม เป็นได้เป็นลูกทุ่มครับ โอ้นี่วิชิตได้รับบทบาทสำคัญเลย บอลยกมาด้านขวา ยัดแล้ว แล้วก็ไม่ได้ อาทิตย์ครับออกมาที่มาแล้วครับบุญสมแฝดวานิช บุญสมพลิกแล้วตัวจี๊ดเหมือนกันตัวจี๊ดยังไงบุญสมออกไปแล้วครับ
อุ๊ย มีสมาธิหน่อย
เป็นลูกทุ่ม ของราชจัตุรัสครับ ไกลาดครับ ไกลาดทุ่มยาวมาโอ้โหจากจังหวะพลาดเลยครับถาวกรออกมาขวาอะไรครับทวีพัฒน์ยกใส่ขวาลูกนี้โอ้ย super save ผู้สินมาที่ วุฒิศักดิ์ วุฒิศักดิ์ยังเคาะมาด้านบนอะไรครับบุญสมพลิกได้ไหมพลิกไม่ได้นะครับ แข็งโป๊กครับเจอทางด้านพานุพันธ์
เยี่ยมมากเดียว ไปเลยไปเลย
วันนี้เอ็มสายแหวกยังไม่ได้มีการได้ง้างเลยครับบอลอยู่ที่ทวีพัฒน์ทวีพัฒน์แหมโดนเกี่ยวโอ้โดนแก่โอ้ดูครับเขาขึ้นเยอะ บอลอยู่ที่พานุพงศ์ ยกง่ายๆมาที่เอ็มสายแหวกอ้าวโดนตัดได้บุญสมมาแล้วบุญสมมาแล้วบุญสมมาแล้วโอ้โห วิ่งชนกันเองครับ
อย่าอย่า
เซฟไม่ได้ครับพรชิต เซฟไม่ได้ครับพรชิตจังหวะนี้ มาฝั่งซ้ายครับ ยกมาแม่ไม่ได้ครับเอกวัตรมาแล้วใส่ขาลูกนี้ไม่ดี
เอาใหม่เฮ้ยเอาใหม่เฮ้ย
ใครที่เราดูบอเตอร์นี่รอดูต่อไปครับรอโอกาสอยู่ครับบอเตอร์ เป็นลูก เป็นจะเป็นแบ็คครับ อาทิตย์ หนึ่งลูกเท่านั้นบอลออกซ้ายมาที่วุฒิศักดิ์ วุฒิศักดิ์คืนมาที่ณัฐพงศ์
พลิกเลยเอ็มพลิกเลย ไม่จบเลยอ่ะ พลิกเลยพลิกเลย มันทับกันสองคนนะเฮ้ย
ไม่คิดว่าครั้งนี้จะเริ่มดึกขนาดนี้
แล้วแล้วแล้วมีปัญหาอะไร แล้ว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 เฮียโทนี่อะไรได้โทรตังอะไรไหมไม่ได้โทร เจอเรื่องอะไร เออ
ไม่ได้ครับ เป็นลูกทุ่มครับไกรลาดโอ้ทุ่มขาฉวยโอกาสเลยครับ บอลออกมาที่ทวีพัฒน์ ทวีพัฒน์คืนมาที่ จานเอ็มพัฒน์เพชรสุริยา พัฒน์เพชรสุริยาแหวกแหวกยังไม่แหวกครับบอลที่ไกรลาด ไกรลาดพาบอลยัดมาที่แปะลูกไกรลาดมาใส่ขวาโอ้ยขวาขวาไว้พูดได้ไหมยางยางจะไป คุณยอโอ้โหมาปั๊มบอลกันบอลอยู่ที่ฝั่งขวาบุญสมมาแล้วบุญสมมาแล้วออกมาที่เอกวัฒน์เอกวัฒน์ดูแจ็คขวาโอ้ยลูกนี้กดไม่ลงครับณัฐพงศ์ เรารู้สึกตอนนี้เวลาการแข่งขันในช่วงเวลาแรกครับตั้งแต่นำอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์อยู่นะครับ